ผมตีเหยื่อไปแล้วไง มาไม่ทัน
มาไหมเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นั้นน่ะ อ้วนตุ๊บเลย
โอ้ย มาแล้ว ติดติด เย้ ส่งงานตองแปดหน่อย
โอเค ได้แล้วนะรันได้แล้ว
ตองแปด เออนี่
เฮ้ยตัวใหญ่นะ
เอาละส่งงานตองแปดหน่อยนี่ครับ <laughs> เดี๋ยว ไปไหนเดี๋ยวนี้ อ่ะ นี่ครับ
เป็นปลา
ผลงานตองแปด
ปลา
สีทองทองคำให้มาเมื่อกี้นี่ สวนหินครับสวนหิน เยอะ